เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเรา ไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน โอ้ เพราะชีวิต
ครูครับ พวกผมไม่อยากเข้าทีมฟุตบอลนะครับครู เพราะว่าฟุตบอลเป็นกีฬา
เป็นกีฬาของผู้ชายอะครับ
แล้วพวกเธอไม่ใช่ผู้ชายกันเหรอ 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 Good evening all of my students. ยินดีต้อนรับนักเรียนของคุณครูนะคะ เมื่อได้สมาชิกครบทุกตำแหน่งแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มซ้อมเพลงสำหรับคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีนี้ ซึ่งเพลงที่อาจารย์ได้เลือกมาให้เราก็คือเพลง Four Seasons ของ Vivaldi และเพลง Weather Dance Alright เรามาเริ่มต้นกันที่ Weather Dance เริ่มจากเริ่มจาก
浪奔浪流，万里滔滔江水永不休。
ขนลุก
尽了世间事，混作滔滔一片潮流。
ไม่ใช่ ไม่เป็นไรลูก <laughs> พลาดกันได้นะลูกนะ แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่ เริ่มจ้ะ
คนนั้นเป็นใครที่น่าแฟนๆอ่ะน่ากินน่ากินมันเนื้อก็เบลนี่หนาวที่มันนุ่มคอที่มันนุ่มลิ้นยังมีสิแข่งเกาหลีมองดูดีๆนึกว่าบอล โอ้ยังไงยังไงก็ต้องเอามาเป็นทรัพย์สินทั้งทายิ่งรอมาทาคิดดักคิดดักยังไม่ทันกินเหมือนเมื่อนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหันหลังแล้วเดี๋ยวถูกชักลูกชิ้นต้องสู้ต้องสู้ต้องซาต้องกล้าต้องกล้าต้องกินบ้าบินโอ้ยังไงยังไงจะต้องเอามาเป็นทรัพย์สินแต่ฉันมีจงอางยืนข้างๆเป็นงูห่วงไข่อย่างบ้านว่าเคยแย่งแฟนเคยแย่งไปเอาตาไม่ให้ใกล้ไม่ให้คิดเขาลงในเขาลงใครใครและใครจะกล้ากับเขาเจ้าที่แรงต้องใหญ่สีเท้าเอววีตาเขียวปัด รูปขาแขนถึงสู้ฟัดก่อนเลิกเลิกแลกหมัดกับเจ
이러다 미쳐 내가 여리여리 돌아 내가 독한 나로 변한 내가 널 닮은 인형에다 주문을 또 걸어 내가 그녀와 찢어져 달라도.